จอมปลวกใครคิดว่าไม่สำคัญโดยเฉพาะจอมปลวกที่มาในรูปแบบแปลกๆมาให้เราได้ส่องโชคนี้ล่ะค่ะแม่อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าส่องโชคยังไงบ้างถ้าอยากรู้วันนี้ตลอดข่าวรวบรวมมาให้ดูแล้วจ้า ไปกันที่แรกจอมปลวกคล้ายหญิงตั้งครรภ์นั่งไขว่ห้างที่จังหวัดสุรินทร์นี่ล่ะค่ะจอมปลวกที่ชาวบ้านบอกว่าคล้ายหญิงตั้งครรภ์นั่งไขว่ห้างอยู่ที่บ้านโคกสะอาดตำบลนาบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เพ่งซ้ายเพ่งขวาก็ต้องบอกว่าอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการส่องไปพร้อมๆกันค่ะชาวบ้านที่เห็นแบบนี้ก็ฮือฮานะสิคะพากันเรียกว่าเจ้าแม่ป่าอ้อยเพราะขึ้นบนกองเนินดินต้นไม้บริเวณป่าอ้อยใต้ต้นไม้ใหญ่โดยจอมปลวกนี้มีความสูงประมาณ1 เมตรและบริเวณด้านข้างจอมปลวกก็มีรูปร่างลักษณะคล้ายหญิงตั้งครรภ์นั่งไขว่ห้างอีกด้วยไม่นานนักค่ะเจ้าแม่จอมปลวกก็พาคนเกือบทั้งหมู่บ้านปุ๊บปั๊บรับโชคโดยชาวบ้านก็ได้รวมตัวกันตั้งพิธีถวายให้เจ้าแม่จอมปลวกกันถึงกลางป่าอ้อยแบบนี้ ซึ่งในงานก็จะเป็นการจัดพิธีแบบลูกผสมระหว่างพิธีกรรมไทยเขมรรวมถึงได้เชิญร่างทรงแม่มดมาประทับร่างเจ้าแม่จอมปลวกป่าอ้อยให้มาฟ้อนรำถวายและส่งร่างเพื่อเสี่ยงโชคให้ชาวบ้านได้ไปลุ้นในงวดต่อไปอีกด้วย ไปส่องจอมปลวกกันต่อที่ใต้อุโบสถของวัดอีแงวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี ลงไปใต้อุโบสถวัดอีแงวแบบนี้นี่แหละค่ะที่ชาวบ้านเขาร่ำลือกันไม่ขาดสายว่าที่นี่มีจอมปลวกให้โชคจอมปลวกนี้ก็ได้งอกขึ้นมาตั้งแต่ตอนก่อสร้างอุโบสถเมื่อหลายปีก่อนและก็พบโดยช่างก่อสร้างอุโบสถจากนั้นก็มีการกราบไหว้กันแบบเงียบๆจนมีผู้ถูกรางวัลติดต่อกันหลายงวดทำให้จอมปลวกแห่งนี้ไม่เป็นความลับอีกต่อไป ชาวบ้านที่มีความเชื่อก็พากันมาดูและกราบไหว้กันอย่างไม่ขาดสายแต่ก็ต้องบอกว่าจอมปลวกนี้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงรูปร่างอยู่ตลอดโดยล่าสุดด้านบนยอดมีลักษณะที่มองดูคล้ายกับพระปางพนมมือไหว้ถ้ามองจากเงาก็จะเห็นชัดมากเลยล่ะค่ะ เคล็ดไม่ลับที่ทำกันเป็นประจำก็ต้องหยิบแป้งมาโรยลูบๆคลำๆหาโชคกันแบบนี้มีละค่ะ ส่วนตอนนี้จอมปลวกจะมีลักษณะเปลี่ยนไปอย่างไรก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลเช็คก่อนชัวร์แล้วค่อยไปไหว้กันนะคะ ไปต่อกันที่จอมปลวกเจ้าที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ที่เห็นชาวบ้านรวมตัวมาเซ่นไหว้กันแบบนี้เพราะเชื่อว่านี่คือจอมปลวกเจ้าที่ที่บ้านเลขที่523หมู่1บ้านด่านตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะซึ่งนางที่จะไม่ชูกล้าเจ้าของบ้านก็บอกเอาไว้ว่าจอมปลวกนี้เป็นจอมปลวกปู่ตาที่ขึ้นอยู่ภายในพื้นที่ของเจ้าของบ้านนี่เองค่ะและก็มีการย้ายที่อยู่หมุนเวียนไปหลายจุดในบริเวณพื้นที่บ้านซึ่งก็อยู่มานานหลายปีแล้วด้วยซึ่งเมื่อก่อนจอมปลวกนี้ก็ขึ้นอยู่บริเวณยุ้งฉางของบ้านหลังเก่าของแม่ค่ะและก็เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆเพราะเคยมีคนมาขอพรแล้วก็ด้านสมหวังได้โชคมาแล้วหลายงวดก็เลยเป็นที่เคารพนับถือของเจ้าของบ้านและก็เพื่อนบ้านใกล้เคียงที่มีความเชื่อเหมือนกันเพราะที่ผ่านมาเวลาประกอบพิธีกรรมใดๆกับจอมปลวกนี้ก็มักจะให้โชคเด็ดถูกกันมาโดยตลอด
โอ้โห